คำว่า Electro Voice นะ
ฮะ
ของอเมริกา
อี วี ใช่ไหม
ครับ
อันนั้นคือแบรนด์เลยใช่ไหมแบรนด์อีวี
แบรนด์มานะ อี วี
โอ้โห นี่เขา
ชื่อเต็มคือ Electro Voice
อ๋อนี่ไง อี วี อี วี นี่ไง
นี่เขาทำมาเกือบสามสิบปีนะ
อืม
นะ สมัยนี้เพิ่งมีรถ อี วี นะ นี่ อี วี ก็ทำมานานแล้ว
หลังจากดูโพยแล้วนะฮะก็คือ
นะ โอ้โหตรงนี้เป็นลำโพง
มานั่งเถียงกันเรื่อง
คิด cap cap capture หน้าจอได้เลยนะ
ฮะต่างประเทศ
เนี่ย capture หน้าจอได้เลยนะ
แล้วเอาไปดูรุ่นเลยเหรอเอา
แล้วก็ไปดู
เออ
งั้นเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยไปดู
อ่าไม่ตั้งกี่เรามามาเถียงกันเรื่อง
เหรอ
อี วี นะ
ไม่ไม่ให้ให้โชว์ราคาเพราะว่า
อะไรอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ราคา
ขอขอผมดูบ้างดิ
อิเล็กโต
อันนี้ให้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห นี่ capture หน้าจอได้เลยเนี่ย
อืม
โอ้โหราคา
จะได้ไม่ต้องมาเถียงกันฮะ
อ่า
นี่ราคาไม่ไม่มีหมื่นเลยนะ
โอเค
นี่ลำโพงยุโรปทั้งนั้นเลยนะ ลำโพงยุโรปอเมริกาไม่มีเกือบหมื่นเลยนะ ไม่มีถึงหมื่นเลย
อืม
แสดงว่าโอเคนะนี่ เจ บี แอล อี วี เจ บี แอล
เราจะไล่จากตรงไหนกันก่อนดี
โอ้โหเอาไป
ฮัลโหลครับ
ฮะ นี่
จันลงมา
นะ เอาต่อเลยนะ
เอาเริ่มด้วย อีวี
อ่ะ
เลย
นี่นะ อี วี เลยนะ อี วี นี้ก็คือ เอาดูจากตรงนี้เลยดีกว่านะ
ดูว่า
นี่ ซี เอช สองห้าหกสาม นะ
ครับผม
นี่
กี่
Electrode Voice เลย
กี
Electro Voice
เอ่อ
วัตต์กี่โอห์ม
อ่า ทั้งหมดนะฮะ สี่โอห์มนะ แปดสิบห้า แปดสิบห้า ดี บี นะ
ครับ
อ่า ประมาณนี้
ราคา
นี่นะฮะ
ราคารู้ไหม
ราคานะ
ทำไง
ราคา ห้าพันแปดร้อย
ห้าพันแปด
นี่ สวิตเซอร์แลนด์เลยนะเนี่ย
สวิตเซอร์แลนด์
นี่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 
ฝั่งนี้จะเป็นเน้นแบรนด์ยี่ห้อดัง
นี่ โอ้โห ยุโรปนะ สวิตเซอร์แลนด์ดังนะ
อ่า มา
มีสวิตเซอร์แลนด์เดนมาร์ก อังกฤษเนี่ย สุดยอดของลำโพงอ่ะ
ครับผม ตัวนี้
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ เป็นเอช
N อะไร
ที ซี
ครับผม
เอช ที ซี นะ เนี่ย Super Zero เนี่ย อันนี้นะหนึ่งร้อยวัตต์
ครับ สิบ
อ่า สิบห้าวัตต์ max หนึ่งร้อยวัตต์นะฮะ
อ๋อแปดโอห์ม
อันนี้ ยู เอส เอ นะ
ครับ
สี่พันห้าร้อย บาทเอง
สี่พันห้าตัวต่อมา
เอช ทีซี นะ ของ ยู เอส เอ เนี่ย
ครับ
อันนี้ เจ บี แอล เจ บี แอล เจ บีแอลตัวนี้นะฮะ
เดี๋ยวเอาตัวตัวตัวนี้ไม่ไม่ไม่ฟังละ
อ่า สามพันสองร้อย นี่บอกราคาก่อนเลยไหม
สามพันสองอ่ะ
สามพันสองร้อย บาท control control หนึ่ง จี
ครับ
นี่เขามี control หนึ่ง control G control เนี่ย อันนี้จะเป็นลำโพงคล้ายๆกับติดฝาผนังนะ
ติดฝาผนัง
เออ สามารถเนี่ย มี มีตัวที่ยึดมี
อ๋อแขวนไอ้จะเป็น
rack ยึดได้แขวนได้ นี่ Kenwood
Kenwood
โห นี่ ซี เอ็ม หนึ่ง ซี เอ็ม สิบเอ็ด นี่ Kenwood ตัวนี้ก็ลำโพงเหมือนกับลำโพงแขวนกันนะ
ครับ
เป็นไฟเบอร์
ในห้องในห้องอ่า
นะ
พวกเอาดอครับ
ไอตัวนี้อ่า
เอาดอได้ด้วย
จะเป็น Japan นะ Japan อันนี้ แปด โอห์ม
ครับ
นะฮะ แปด โอห์ม แปดสิบ ไอ้ เก้าสิบ วัตต์ นะ
เก้าสิบวัตต์
ตัวตัวนี้จะมีเสียงแหลมนะเห็นไหม
โอ้สองพันห้าร้อยบาท
เสียงแหลมด้วย
อ่า นี่ไง
เนี่ยมีมีแหลมอยู่ด้วย
นี่ tweeter อยู่งี้
สองทาง
นะเป็น
สองทาง
เป็นผ้าเนาะ เป็นผ้าอันนี้ยามาฮ่า
สองพันห้าร้อยบาท
นี่
ตัวต่อมา
ยามาฮ่าตัวนี้สอง โอ้ สองห้า เห็นราคาแล้ว สองพันเทวัน สองพันเองอะ นี่เอ็น
ครับ
เอส เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม นะ
ครับ
ไอตัวนี้ สี่สิบ วัตต์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะหก
ครับ
โอห์ม
ครับผม
โอ้ยามาฮ่าเนี่ยสอง
ราคาอยู่ที่
สอง สองพันถ้วน
สองพันถ้วน สองใบเทา
ถือว่าถูก ถูกนะ
ครับผม
อ่า Bose ขาว อ่า ตัวนี้ Bose ขาวนะ
ครับ
เดี๋ยวนะ ผมขอดูหน่อย
มีขาให้นะพวกนี้
มีขายึดให้ด้วย
อ๋อนี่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 มีขายึด นี่นี่
ถือให้ไหม
นี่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 ไม่เป็นไร นี่ขายึดนี่นี่
ขาแขวนได้
ครับ
นี่นะ พับได้ด้วย นี่นี่มีมีข้อพับ
อ่า
อันนี้คือลำโพงติดฝาผนังนะ
ครับผม
Bose นะ สามพันห้าร้อย บาทเองอะ
สามพันห้าร้อยบาท
โห ยู เอส นะ ยู เอส Bose โอ้ ตัวนี้ผมเคยฟังเสียงแล้วนะ ตัวนี้
ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
สี่พันสี่ ร้อย นะ ลองที่นี่แหละ
อันนี้ Bose for เอ็นอี
ตอนอยู่ข้างล่างนะ ยูเอส
ซี
เอ นะ
เขาทำให้ เอ็น อี ซี โดยเฉพาะ
อ้าว
อ๋ อ
เอ็น อีซี
ถึงได้บอกว่า for เอ็น อี ซี นะสำหรับเนี่ย
ครับ
Bose สำหรับ เอ็น อี ซี เลย ตัวนี้นะฮะโอ้โห
ร้อยห้าสิบวัตต์ หกโอห์ม
เออ สุดยอดมาก
สี่พันสี่ร้อยบาท
อ่ะคราวนี้มาดูนี่สุดยอด
ตัวนี้ตัวนี้สวยเนาะพี่นะ
สุดยอด high-end นะ Bowers and Wilkins นี่ บี แอนด์ดับเบิลยู
บี แอนด์ดับเบิลยู
นะ เนี่ย Bowers Wilkins ของอังกฤษ
England
ตัวนี้เป็นส่วนใหญ่เขาทำเป็นไอไอ
มอนิเตอร์
ไม่ใช่เป็นอะไรนะ
ใช่
เป็นอะไร
Atmos Atmos
Atmos ร้อยวัตต์
โอ้โห
แปดโอห์ม
นะหกศูนย์หนึ่งเฮ้ยเก้าพันแปดเองอะ
ใช่
ผมเคยไปเจอ
อันนี้เป็นใบวายนะ
ใบวาย
ใช่ไปไป นี่รุ่นรุ่นนี้ผมเห็นที่อื่นเขาขายกันหมื่น up นะ
จริงเหรอ
โอ้ผมเห็นผมมันมันดูมาทั่วเลย
งั้นงั้น งั้นงั้นเราก็ไม่ต้องซื้อที่อื่นดิ
ฮะ อ่ะเราก็ซื้อที่นี่ไปขายที่อื่น
อ่า
คือคือแหล่งแหล่งที่เรามาเราได้ถูกกว่า
นะ อ่า
อ๋อมา
เนี่ยคือเฮียได้
เพราะว่า
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
ราคา
เพราะว่าเราไล่จากแหล่งเลย
เออ
นะ
โดยตรง
แซวเล่นแซวเล่น
อ่าเดี๋ยวคนก็ซื้อเฮียไปขายไม่เป็นไร
เออ
ได้ ได้ไหมเฮีย
แล้ว เราได้หมดอ่ะ
ได้เลย
อืม
นะ แต่ต้องซื้อราคานี้นะ
ครับ
นะ ใครอยาก ใครอยากไปขายหมื่นกว่าก็ซื้อราคานี้ไป
แต่ถ้าแต่ถ้าซื้อเยอะก็ราคาพิเศษให้ได้
อ่า แล้วแต่เดี๋ยวคุยกับเฮีย เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้อันนี้จาโม่นะ
อ่า
จาโม่นี่
สามศูนย์เจ็ด
นี่ซาโม่สามศูนย์เจ็ดนะ
สามศูนย์เจ็ดอ่ะ
เลขสามก็เหมือนเลขห้าเลย
เจ็ดสิบถึงร้อยวัตต์
ที่ ที่ไปไหนแล้ววะ
หกโอห์ม
นะ ไปนู่นเหรอสิบเจ็ดสิบวัตต์ เออเจ็ดสิบวัตต์ร้อยหกโอห์มนะ
ถึงร้อย หกโอห์ม
นี่นะ
เป็นใบวายนะ
ใบวาย
โอ้โห นี่จาโม่นะเนี่ย
ครับ
โอ้โห
อ่า
ลำโพงยุโรปนั่นเลย แถวนี้ลำโพงแบบยุโรปนะ Mission นี่
แต่ก่อนเนี่ยผมผมขอนอกเรื่องหน่อยได้ไหม
ท้าได้
แต่ก่อนนี้ราคาสองพันนี่ผมคิดว่ามันแพงมากเลยนะแต่หลังๆนี่รู้สึกว่ามัน
ใช่ไหม คุณต้องมาดูนี่ ตรงเนี้ยผมเคยเจอเขาขายกันหลายหมื่นนะถ้าถ้าของใหม่นะของใหม่เนี่ยไม่ต่ำกว่าสามหมื่นจริง
อ๋ออืมอืม ครับ
บอกตรงๆว่าของใหม่นะ
อืม
ที่ที่ในช็อปอะผมไปเดินช็อปมาแล้วเนี่ยของ
อ่ะ
บี แอนด์ ดับเบิลยู เนี่ย อันนี้ Mission นะอันนี้ England
ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวเอาเอาเอาไม่ใช่ตัวนี้ก่อน
นะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวไหน อ๋อข้ามมา
อ่า Mission ของ England นะ นี่ไง
อะไร แอลเอ็กซ์
นะ
สอง
แอลเอ็กซ์ ทู นะ
กี่วัตต์พี่
แปดพันบาทนะฮะ อันนี้อ่าเจ็ดสิบ วัตต์ถึงหนึ่งร้อยวัตต์นะ
ครับกี่โอห์ม
อันนี้ลำโพงของอังกฤษเลยเนี่ย อ่าหกสี่โอห์มหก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 โทษทีหกโอห์มหกโอห์มหกโอห์ม
สี่โอห์ม หกไหม ผมมองไม่เห็นผมไม่รู้หรอก
นะ ลำโพง England นะฮะ
ราคา
อังกฤษนะ ราคา แปดพัน บาท
พี่แค่ดอกนี้ผมก็ว่ามันก็กินขาดแล้วอ่ะ
ฮะ ใช่ เดี๋ยวดูดูมาดูนี่
นู่นดู ดูมีแบบ
อ่า
ไอพาร์ท
high class อ่ะเออมัน
ของอังกฤษนะไฮอังกฤษนะ high-end ไม่ลำโพงอังกฤษมันเป็นจริงๆ
มัน
พวกนี้จัดอยู่ในลำโพง high-end นะ
มัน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 เป็นเฟอร์นิเจอร์ชนิดหนึ่งเลยนะพี่
ใช่ใช่นี่ดูดิ
มันสวยอ่ะ
ดูเขาเดินสายดิ เนี่ยเห็นไหมเขาต่อสายไหม
อ่า
เนี่ยอันนี้ Mission กันนะฮะของอังกฤษนะ made in England เลยนะเจ็ดห้าหนึ่งนะฮะหกโอห์มนะหกโอห์มยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าวัตต์จะเห็นว่าลำโพงยุโรปเนี่ยวัตต์ไม่เยอะ
เจ็ดห้าหนึ่ง
แต่มันขับออกมาได้เต็มเต็มไง
อืม วัตต์ไม่เยอะ
ใช่ไม่ไม่เหมือนลำโพงอย่างลำโพงกลางแจ้งอะไรมันพันวัตต์สองพันแต่ลำโพงพวกเนี้ยวัตต์แค่เนี้ยแต่ตอนมันขับเครื่องเสียงออกมามันขับได้เยอะ
ครับ อื
จริงๆเพราะว่ามันวัตต์เต็มไงของเขาอะ
มอืม ครับ
นี่นะ Mission สองตัวนะสวยไหม
ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย
แปด
บาท
ร้อยบาท
นะ อ่าใครที่สนใจนะนี่อังกฤษอีกแล้วเนี่ยเนี่ย
ให้เลือกเลยนะเลือกระหว่างสองตัวนี้นะให้เลือกกันเลยนะแล้วแต่ชอบ
นะ เป็นผมผมเอา บี แอนด์ ดับเบิลยู ก่อนเลยแถวหน้า
โอเค
<laughs> คุณ ไม่เคยรู้ใช่ไหมไม่เคยไปเดินใช่ไหมอันนี้ K E F นะ
ครับมา
K E F ที่เราเปิดอยู่ต้อง K E F นะนี่นี่ K E F กำลังเปิดลองเสียงอยู่
อ๋อครับ
นะ K E F
เคฟ
นะ
ตัวนี้
เราเพิ่มเสียงหน่อยดินี่พูดถึง K E F อ่ะต่อเลย
อ่ะ
K E F ก็คือลำโพงอังกฤษนี่แหละ
กี่วัตต์
อ่าแปดแปดโอห์มนะฮะสิบถึงเจ็ดสิบเห็นไหมจะเห็นได้ว่าวัตต์เขาอยู่ประมาณนี้
สิบถึงเจ็ดสิบ วัตต์ไม่สูง
แต่ถ้าเกิดลำโพงเอเชียเขาจะล่อไปร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยลำโพงยุโรปืเขาวัตต์ไม่สูงหรอกแต่เขาขับออกมา
อ ม คือวัตต์เต็ม
ใช่วัตต์เต็มเขาขับออกมาได้เยอะ
มันจะมีวัตต์เต็มกับวัตต์อ่า
อ่า อาร์ เอ็ม เอส
อ่า
อ่า
ประมาณนั้น
นี่นะอันนี้ K E F
โอ้จะบอกว่าหลอกก็ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอกเนี่ยแล้วแต่บอร์ดที่มันขับออกมา
<laughs> อ่าฮะครับ
ตัวลำโพงตัวแม่เหล็กนะ
ครับ
อ่าอันนี้ต่อไปอันนี้นี่ที่เราเปิดอยู่ก็ K E F นี้
หกพันแปดอันนี้ตัวนี้ต่อต่อมาเจบี
เจ บีแอล เออที่เท่าไหร่นะ หกพันแปด
หกพันแปด
เจ บี แอล นี่นะฮะอันนี้ ยู เอส ไหมเนี่ยเมื่อกี้เจอ ยู เอส ตัวหนึ่งเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะครับ
ห้าพัน กว่าบาท
ผมจำไม่ผิดนะ
<laughs> โอ้โหนี่
มันมันมีหลายตัวมากผมเลยก็เลยสมองจำไม่ได้
นี่เจ บีแอลนะเจบีแอลดอกสวยมากเลยนะ
ครับ
อ่า Stage เอ หนึ่งสามศูนย์นะฮะ
ครับผม
เป็นแหลมเป็นไทเทเนียมนะ
ไทเทเนียม
ไทเทเนียม
อ่า
แหลมมันนะ
อืมจริงๆถ้าอยากรู้นะให้ให้ให้มาดู
อ่ะอ่ะถือต่อถือต่อ
ให้มาดูแบบมาดูที่ร้านนะแล้วมาลองเลยดีกว่า
มาลองเลยดีกว่า นี่โอ้โหดูดอกดิ
แต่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 ก่อนอื่นเนี่ยต้องทำการบ้านมามานิดนึงนะ
ใช่
ว่าจะเราเราจะไปเล่นแบบไหน
เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้นะติดต่อเฮียได้เลยเฮียเฮียอยู่ทุกวันนะครับ
เล่นที่ไหน ครับ อยู่ไม่ไม่อยู่แล้วลูกน้องก็อยู่ครับ
อยู่ทุกวันเลยนะบ้านหม้ออยู่ทุกวันนะ นี่นะ
อ่าตัวต่อมา
ดอกไทเทเนียมนะดอกแหลมไทเทเนียมนะ
ไทเทเนียม ราคาอยู่ที่เจ็ดพันแปด
เจ็ดพันแปดร้อยบาท
ครับ
อืมเจ็ดพันแปดร้อยบาทนะครับ
ยู เอสไหมตัวนี้ยู เอส ไหมถ้า ยู เอส นี่โอ้โหเนี่ยมองไม่เห็นด้วย
เห็นไหมพี่
ไม่เห็นนะ China อ่ะตัวนี้ China โอเค
ใช่ได้อ่าตอน
ถูกถูกคุ้มแล้วเจ็ดถ้าเกิด ยู เอส เนี่ยมันต้องหลักหมื่นแหละถ้ามาอย่างเงี้ยหลายหมื่นแหละ
อืม
อืม
อ่ะ
อันนี้เป็น
Audio Pro
อ่า นี่นะ
Audio Pro เหรออ๋อ Audio Pro Black อะไรเนี่ย
อ่า Audio Pro นะ
รุ่นรุ่นแรกครับ
วีทู Black สี่โอห์มร้อยเอ่อยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าวัตต์นะครับแล้วก็เป็น
ถึงร้อยยี่สิบห้าวัตต์ นี่
ต้องเป็นสวีเดน
เอ่อสวีสวีเดนเหรอ
สวีเดน
อ่าอ่านี่ใช่ออโต้สวีเดนนี่ไงสวีเดน Audio Pro เอ
อ๋อ
บี ออสวีเดน
ครับผมเป็น
สวีเดนก็ดังนะ
ราคาอยู่ที่เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เจ็ดพันแปด
แปด
แปดนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเป็นอันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ลำโพงยุโรปถูกๆนะ Tannoy นี่ ยู เอส
ทานอยเหรอ
Tannoy
อ่า
นี่
นะครับ
Tannoy มากี่ทีก็หมดนะไม่เหลือ
ผมกำลังหา
มันมีแฟนคลับอยู่เขามีแฟนคลับอยู่ Tannoy Tannoy
<laughs> เออเป็น
เป็นมานี่
อันนี้ไม่มีบอกอ่ะ
แหล่งผลิต
เออ
Mercury เอ็ม ทู นี่
อือฮะ
นะ
เยอรมันมั้ง
ฮังการี นะ
เอช เออ๋อเออฮังการีเออฮะอันนี้ไม่มีบอกข้อมูลเนาะว่าวัตต์เท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ
อ่า
ไม่มี ยู เค
นี่เนี่ยอยู่งี้
เออ
ไม่ไม่อ่าเทียบเทียบเป็นตัวแทนจำหน่าย
ไม่มีอ่ะ
อ่าเคียก
อ๋อ
อ๋อ
เทียบที่ญี่ปุ่น
แปดพันห้าอ่ะจบไป
ครับผมอ่าโอเค
อ่า
นะอ่ะต่อไปเป็น เจบีแอล
เจบี
นะครับ
แอล
อันนี้สตูดิโอนะ
สตูดิโอสองสามศูนย์
อืม สองสามศูนย์นะอันนี้แปดพันแปดนะครับผลิตจากไชน่าเนาะแปดโอห์มนะครับแล้วก็ไม่มีวัตต์บอกอ่ะอืม
เดี๋ยวไป search หาข้อมูลให้
ไป search หามานะ
ครับผม ตัวต่อมา
เอ อาร์
เอ อาร์
โอ้เออาร์ยู
นะครับ
เอส
สอง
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 ศูนย์
ศูนย์หกเอสโอ
ศูนย์หกเอชโอ
นะครับ
ครับผม
หกพันแปด หกพันแปด
โอ้
นะอันนี้
หกพันแปดได้ เอ อาร์ แล้วเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหนี่
เอ้ยอันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้
เอออันนั้นตัวนี้จับมันมันไม่ร่วงเพราะว่ามันเป็นฟองน้ำไงพวกนี้
อ่า
คือคือผมรับแต่อีกลักษณ์มันเอาไว้เพราะคนมันชอบเดิมๆไง
นี่ นี่นี่นี่ อ่าคือคือไม่ไม่เปลี่ยนไม่แก้
อ๋อ
ไม่แก้เลย
อันนี้คือเดิมๆเลยเป็นฟองน้ำของ
เดิมๆเลย
เอ อาร์
เอ อาร์ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ
มันมาไปมาไปงั้นเลย
บางคนเขาต้องการของแบบ original เลย
เออเอา
หกพันแปด
ครับผม ต่อมา
โอ้โห
ต่อมาเป็น
โหโคตรอมตะเลยอ่ะ
นี่อะไร
คีฟเหรอ K
เคฟ
เทียบครับ
E F อ่ะ
เคฟใช่
เคฟอ่ะ
เทียบเป็นใบวายนะ
ใบ
อ่าฮะ
อ่า
วาย
เคฟของ
แปด
ไม้จริงเนาะไม้จริงเลยเนาะ
อังกฤษ ไม้เปียโนใช่
อ่าแปดโอห์มสิบถึงร้อยวัตต์นะครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็เป็นวาย
เป็นใบวายด้วย
วาย เจ็ดพันแปดร้อยนะครับ
ครับผม
อ่า สวยงามเนาะอันนี้
สวยงามมาก
อันนี้ผลิตจากอังกฤษเลย
อ่า ตัวต่อ
อ่า
โอ้ยอัน
มา
มอนิเตอร์ audio นี่
นี้สวย เป็นรุ่น
มอนิเตอร์ออดิโอ
มอนิเตอร์ audio
บีอาร์
บี อาร์หนึ่ง
บี อาร์หนึ่งอ่ะ
อ่า นะครับ
โวน
เออฮะ ไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนักนะ ไม่เป็นไร แปดพันแล้วกัน ผมพูดอย่างนี้เลย
ครับผม
แล้วก็เป็น Bose ตัวนี้
ตัวต่อมา
อ่าตัวเจาะจงยี่ห้อไหนเออรุ่นไหนรุ่น
Bose
บี อาร์ วัน
อ่าบี
บีอาร์วันเนี่ยอ่า
อาร์ วัน
บีอาร์ วัน
สวยนะ ดูดิ texture สวย
ครับ
ต่อไปก็เป็น Bose
นี่ Bose นะฮะ
Bose อันนี้นี่มัน
เป็นแอมในตัว
ป้ากำลังจะพูดเชียวว่าเป็นแอมในตัวนะฮะ
อ๋อ มีแอมในตัว
อ่า
Input นะฮะ Input
ใช่ P A W สาม นะครับ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวผมขอดู texture
เป็นลำโพง active แบบเนี้ย
active แบบ
Bose เหรอโอ้
อ่า
ไอไอตัวนั้นตัวนั้นธรรมดาเพราะว่ามีสายพ่วงมาอีกทีหนึ่ง
หาใช้ไฟเท่าไหร่ครับเฮีย
เออ
อ๋อไม่ต้องนี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันมีรูมันมี
ใช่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 ต้องต้องต้องผ่านต้องผ่าน
มันเป็นอะแดปเตอร์เอซี
อะแดปเตอร์
ผ่านอะแดปเตอร์
ไงสิบสี่โวลต์
เฉยๆอ๋อเอ ซี มีอะแดปเตอร์ ซีมีอะแดปเตอร์ให้
ดีซีอ่า
มีครบเลย
นะครับ แล้วก็เป็น
หาได้ไม่เป็นไร
หาได้ <laughs> หาได้คืออะไร ยี่สิบห้า วัตต์ โอเค Japan นะครับ
หา Made in Japan
ครับ
ราคา อันนี้ไม่มีบอก
ไม่ไม่มีบอก
ไม่มีครับ อันนี้
ก็อยู่ประมาณก็ประมาณ
ตัวนี้อยู่หกพันห้า
หกพัน
อ่ะ
อ่ะหก
ห้า
ห้า
พันห้าราคาหกพันห้า
หกพันห้าเนาะ โอเค
ครับผม
ขออภัยฮะ
อ่า ต่อมาเป็น
Bose ตัวใหญ่
Bose อันนี้อะไรเป็น
โพสอ่ะโพสเป็น
sub เหรอเฮีย
ซับปะ
sub โพสเป็น sub ครับเป็นเป็น active
Active
อ๋อ Bose sub นี่ห้าพันห้านะ
ครับ
เอ้ยห้าพันสอง
ครับ
รุ่นไหนเอ่ย
ตัวนี้ห้าพันสอง
มีไหม
รุ่นเหรอ
ไม่มี
ห้าหนึ่งศูนย์ Z
ห้าหนึ่งศูนย์ Z โอเค
อืม
ราคาอยู่ที่
เอ่อ ห้าหนึ่งศูนย์แอันนี้ไม่มีบอก เท่าไหร่เฮียอันนี้ อ๋อมี ห้าพันสอง
ห้าพันสอง
อืม
ตัวต่อมาครับผม
นะฮะ ดี เอส สามร้อย วี นะครับดี
ครับผม
เอส สามร้อย วี นะ แล้วก็เป็น หก โอห์มนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้ ราคา สามพัน นี่สามพันเอง
สามพัน
นะฮะ อันนี้ก็ สามพัน นะครับ เป็น เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์ สามร้อย เอ็ม นะครับ
ครับ
Panasonic นะครับ อ่า ร้อยวัตต์ ร้อยห้าสิบ วัตต์ อืม ร้อยห้าสิบ วัตต์
สามพันถ้วน
ราคาสามพันถ้วนต่อมาเดนนอน
สามพันถ้วนนะครับ แล้วก็เป็น Denon นะครับ Denon ดีเอสห้าร้อย
ไอ้อันนี้ไดอะโทนนะ
ไดโทน ไดโทนนะฮะ
อ่าไดโทนอ่ะ
ไดอะโทน
อ้าวเหรอ
สี่พันแปด
สี่พันแปด นะครับ ห้าสิบวัตต์อ่า
ทีเอสห้าร้อย
สี่วัตต์ เอ้ย สี่โอห์ม เอ้ย ไม่ใช่ หกโอห์มห้าสิบวัตต์พีค
ห้าใช่หกโอห์มห้าสิบ ร้อย
ร้อยหกสิบ
ร้อย ตัวนี้สวยน่าสวยมาก
อืมตัวนี้
ไม้จริง
สี่พันแปด
สี่พันแปด
มา
อันนี้เป็นลำโพงไพโอเนีย
อันนี้มันจะหน้าเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นว่าอันนี้อันนี้เป็นไปเป็นใบวายกับอันนี้ธรรมดา
อันนี้ Pioneer เนาะ
อ๋อ
เออ
รายละเอียดมันจะต่างกัน
อ๋อ นี่ไงดูแค่นี้เองใช่ไหม
ครับ
ดูแค่นี้เอง มีสอง สองรูกับรูเดียว
อ่า ก็คือสี่พันห้ากับห้าพันห้า
ห้าพันห้า แตกต่างกันพัน
ต่างกันพันเดียว
ร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ แล้วก็หกโอห์มนะครับ
หกโอห์ม
Japan
เจแปน
อืมใช่ อันนี้ Japan ทั้งคู่เลย
วันนี้สามสิบวัตต์
ใช่ สามสิบ ร้อยยี่สิบ เหมือนกันพี่หนุ่ม
เหมือนกันเหมือนกันโอเคเจแปนทั้งคู่เลยนะ
ถ้าเหมือนกันแต่ว่าเป็นใช่ แต่ว่าเป็นอะไรนะ เป็นแบบธรรมดาเออ
ไบวายกับธรรมดา
ใช่ นะครับ ราคาก็แตกต่างกันพันหนึ่ง สี่พันห้า
อืม
ห้าพันห้านะ
ชอบชอบตัวไหนก็คือเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์โทรรายละเอียดไว้ให้นะครับ
อืมใช่
แล้วก็สามารถมามาดูรายละเอียดได้ แล้วก็จะ
เดี๋ยวปักแผนที่ไว้ให้ด้วย
ใช่ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าเปิดทุกวันอยู่แล้ว
นี่เอา
ใช่ มา มาถึงบ้านหม้อหาไม่เจอโทรหาเฮียเลย
ครับ
ยกมา
เดี๋ยวผมปักแผนที่บ้านหม้อพลาซ่าไว้ให้แต่ว่าตอนมาถึงปุ๊บหาไม่เจอต้องโทรหาเฮีย
ครับ อ่าครับ
ไม่ก็พี่เอ๋
ครับ
จะอยู่ร้านทุกวัน
โอเค
นะ เรามีเบอร์พี่เอ๋ให้ด้วย
ครับ
นะ
แล้วก็
สองคน
เราค่อยมาฟังว่าจะชอบแบบไหนยังไง เพราะว่าคุณภาพเสียงมันจะต่างกันนะครับ
อ่าเนี่ย เดี๋ยวเราได้ลองเสียงกันเลยตรงเนี้ย
เดี๋ยวมาลองตัวนี้กันนะครับ
แล้วก็ออกมาเดี๋ยวมาลอง มันจะมีลองอยู่